สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางท่องเที่ยว เรารักการเดินทางชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนอนในรถค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วแวะให้ลุงดำกินน้ำและเช็คลมยางกันก่อน แผนวันนี้คือเก็บอุทยานแห่งชาติของตาก พร้อมแล้วออกเดินทางกันต่อเลย เส้นทางอาจจะดูวกไปวนมาแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะจะไปเก็บหนึ่งอุดใกล้ๆนี่ก่อน ของใครหล่นไว้เต็มถนนเลย รู้ตัวอีกทีถึงปลายทางของหายหมดแล้ว แบบนี้คงแย่
เจ้าของรู้ไหมนะว่าของตัวเองหล่น
ถึงแล้วอุดแรก ถึงแล้วอุดที่สอง ถึงแล้วอุดที่สาม วันนี้เราจะจอดนอนกันที่นี่ค่ะ วนหาที่จอดได้ที่แล้วลงไปหาอะไรกินกันก่อน ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรกันเลย สั่งอาหารเสร็จแล้วเดินไปร้านกาแฟกัน เห็นพี่เขาซื้อลำไยสดๆมา ที่ร้านบรรยากาศดีเลยค่ะ
หนึ่งโลครับ
อาหารตามสั่งเมนูง่ายๆ ตามด้วยผลไม้ อิ่มแล้วไปเดินดูน้องหมีควายกันค่ะ ไม่มีผลไม้อะไรให้น้องเลย งั้นเอาแตงโมที่ซื้อมาให้น้องกินละกัน
เอ้า เห็นไหม
มาดูสิคะว่าน้องจะหาแตงโมเจอไหม
มันมันกำลังซ้อหาแตงโมอยู่
ไหนอยู่ไหนนะ
นั่นไงนั่นไงเจอแล้วสีเขียวเขียวนั่นเนี่ย
เจอไหม
มันไม่เจออ่ะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
จมูกมันดีนะ ไม่หนีเนี่ย
<laughs>
มาแพ้ดูมันกินเลย
นั่นน้องขย้ำแล้
โอ้โหคาบไปทั้งลูกเลย
ว
ไม่อยากเอาไปไหนอะ
ดูดิ
เอากลับบ้านแล้ว
ไหนบ้านมันอะ
โอ้โหดูดิ
ไว้นั่งกินตรงนู้นดีกว่า
ไหน
เดี๋ยวต้องแพ้แย่งอ่ะ ต้องแพ้มันกว่าต้องแพ้แย่ง
หนูไม่กินหรอก มันไม่กินน่ะ
โอ้โห ลูกเลยนะ
มันกินแตงโมได้ทั้งหมดนี่เลย
ไว้ค่อยมาตามผลว่าจะกินหมดไหม ไปดูประวัติที่มาน้องกันค่ะ
ธันวาเป็นหมีควายลูกกำพร้า แม่ถูกฆ่าในป่าน่าสงสาร มาอาศัยเติบโตในอุทยาน ยิ่งเนิ่นนานเก่งกล้าเรื่องการกิน มาบัดนี้บ้านใหม่สร้างเสร็จสวย หลายท่านช่วยบริจาคให้ทรัพย์สิน เหลือเพียงค่าอาหารใช้ดื่มกิน อะไรน้อทีนี้
วอน
วอนฟ้าดินเหรอ
ใช่ ไม่โทรหาย
วอนฟ้าดินขอเมตตาท่านเช่นเคย อ๋อ
ธันวาหมีวันพกวันนี้พก
โอเค
เหมือนวันนี้พกพเนจรอะไรเลยนะ
ใช่ น่ารักดี น่ารักดี
ตามผลกันสิฉลาดจริงๆด้วยไม่กินเปลือก
แทะแต่เนื้อ
ฉลาดใช่ย่อยเลยนะเนี่ย เปลือกไม่กินซะด้วย มองหน้าคงอยากจะบอกว่าขอบคุณมากเลยครับ หรืออย่ามองหน้าผมแบบนั้นผมเขิน
<laughs> ไม่ทันแล้วแหละธันวาจ๋า เกลี้ยงตึ๊บ และกำลังจะเดินไปสอยกล้วยอีก นั่นไง ขย้ำต่อเลยจ้า
ย้ายมาจอดตำแหน่งที่สองว่างพอดี ไปเดินสำรวจเผื่อมีที่ที่เหมาะกับลุงดำ ล็อกว่างพอดีตกลงย้ายมาตำแหน่งที่สาม จอดนอนกันตรงนี้ ไปชมบรรยากาศกันค่ะ อากาศหนาวแบบนี้บวกกับลมโชยๆ ต้องนั่งจิบน้ำชาซะหน่อย หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ พระอาทิตย์ส่องแสงจ้าแต่เช้าเลย มาชมบรรยากาศยามเช้ากันค่ะ มีพระมาเดินบิณฑบาต เราไม่ได้เตรียมอะไรกันเลย มีแต่ของแห้ง มาใส่บาตรกันค่ะ
นะ สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏานติอายุวันโนสุขัง พระลัง เจริญพร
สาธุ
จิบกาแฟเตรียมตัวเสร็จ แวะถ่ายรูปแล้วออกเดินทางกันต่อเลย ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ